ตำรวจภูธรลานสักได้รับแจ้งมีชายสติหลอนลักพาตัวเด็กสองคนสวมใส่ชุดนักเรียนอ้างว่าจะพากลับไปอยู่ด้วยเหตุเกิดที่ข้างถนนสารลานสักย่านสะพานเหล็กบ้านบุ่งกระเซออำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานี พบผู้ก่อเหตุเป็นชายยืนคุมตัวเด็กสองคนเอาไว้ซึ่งเด็กยืนร้องไห้ด้วยความตกใจยืนอยู่ริมถนนไม่ให้ไปไหนพร้อมกับตะโกนไปมาว่ามีคนลักพาลูกของตนเองไปโดยชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์หวั่นเด็กจะได้รับอันตรายและเกิดอุบัติเหตุข้างถนนเนื่องจากชายคนดังกล่าวยังในสภาพไม่ปกติ จากนั้นเจ้าหน้าที่ได้เข้าพูดคุยพร้อมเจรจาอย่างใจเย็นได้ความจากชายคนดังกล่าวว่ามีคนลักตัวลูกของตนเองไปสามคนโดยสองคนนี้เป็นลูกสาวของตนเองส่วนอีกคนอยู่กับฝ่ายแม่จึงอยากจะพาเอาเด็กทั้งสองคนนี้กลับบ้าน ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องเล่นละครตามไปด้วยโดยนำเอาสายตะกรุดที่ชายคนดังกล่าวเรียกว่ายศตำแหน่งคืนใส่บ่าให้จนชายคนดังกล่าวได้ยอมไปจากนั้นจึงนำตัวไปที่สภ.ลานสักพร้อมแจ้งกับทางญาติของชายคนดังกล่าวเพื่อส่งตัวไปรักษาบำบัดและรักษาสภาพจิตต่อไปโดยชายคนนี้คือนายสถาปัตย์พงมาอายุสามสิบปี ทางด้านผู้ปกครองของเด็กซึ่งเป็นปู่คือนายวุฒิอายุหกสิบปีเปิดเผยว่า ตนเองกับภรรยาได้นำหลานทั้งสามคนมาอยู่ด้วยโดยมีเด็กผู้หญิงสองคนเรียนป หนึ่ง อีกคนเรียนป สอง ส่วนผู้ชายคนเล็กเรียนอยู่ศูนย์เด็กเล็กโดยทั้งสามคนเป็นลูกของชายคนดังกล่าวจริงแต่นายสถาปัตย์ช่วงหลังมาเกิดอาการไม่ปกติคล้ายคนเสพกัญชาจนหลอนที่ได้รับสิทธิอนุญาตของทางฝ่ายแม่ของเด็กให้ตนเองนำมาเลี้ยงและเป็นผู้ปกครองคอยรับส่งเด็กนักเรียนทั้งสามคนโดยขณะเกิดเหตุตนได้นำเด็กทั้งสามคนไปส่งโรงเรียนแต่อยู่ๆนายสถาปัตย์ได้เดินเข้ามาที่บ้านและเข้ามายื้อแย่งเด็กโดยอ้างว่าจะนำเด็กไปอยู่ด้วยจึงมีการต่อสู้กันไปมาจนได้รับบาดเจ็บแต่ก็สามารถแย่งเด็กไปได้สองคนจากนั้นก็พาเด็กทั้งสองคนเดินเท้าออกไปแล้วก็ไปยืนอยู่ข้างถนนท่ามกลางรถที่วิ่งไปมาจึงได้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจให้เข้ามาช่วยเหลือดังกล่าว สำเนาทองศรีรายงาน ในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายนที่ผ่านมาทางด้านสสน้ำหอมหรือนางสาวสุภาพรกำเนิดผลสสเขตหกจังหวัดสงขลาพรรคประชาธิปัตย์ได้อภิปรายหารือต่อสภาในเรื่องสำคัญที่เป็นวาระเร่งด่วนของด่านพรมแดนสะเดาด่านซึ่งติดพรมแดนไทยมาเลเซียที่มีมูลค่าการค้าระหว่างประเทศสูงสุดกว่า ห้าแสนล้านบาทในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า และเป็นเส้นทางที่นักท่องเที่ยวชาวมาเลเซีย อินโดนีเซีย สิงคโปร์ใช้เดินทางเข้าออกมากที่สุด ทั้งนี้เนื่องจากสสในพื้นที่ได้รับการร้องเรียนจากนายสาธิต ลิ้ววัฒนโชตินันท์นายกเทศมนตรีตำบลสำนักขาม ดอกเตอร์สิทธิพงศ์สิทธิภัทรประภานายกสมาคมโรงแรมหาดใหญ่สงขลา รวมถึงพี่น้องประชาชนทั้งในและนอกพื้นที่เป็นจำนวนมากในเรื่องของการจราจรแออัดบริเวณหน้าด่านเนื่องจากรถขนส่งสินค้ายึดพื้นที่ผิวจราจรก่อนข้ามด่านไปถึงสองเลนเป็นอย่างน้อยส่งผลในรถของพี่น้องประชาชนในพื้นที่รวมถึงรถของนักท่องเที่ยวที่สัญจรไปมาลำบากนอกจากนี้ยังเกิดอุบัติเหตุขึ้นบ่อยครั้งและจะมีปัญหาความล่าช้าในการเดินทางผ่านพรมแดนของนักท่องเที่ยวในขั้นตอนการเขียนเอกสารที่ยุ่งยากเจ้าหน้าที่มีบริการไม่เพียงพอมีการเก็บค่าล่วงเวลาในวันหยุดและนอกเวลาราชการ ซึ่งเรื่องนี้ก็นำเสนอผ่านสภามาตั้งแต่สมัยที่แล้วแต่ก็ยังไม่ได้รับการแก้ไขอย่างเป็นรูปธรรมจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยสสน้ำหอมได้เสนอแนวทางในการแก้ไขปัญหาระยะเร่งด่วนต้องจัดการให้รถขนสินค้าจอดรถบนถนนทางหลวงให้น้อยที่สุดและจัดพื้นที่มีการจัดการด้านเอกสารผ่านแดนให้เสร็จสิ้นก่อนถึงหน้าด่านให้เร็วที่สุดส่วนนักท่องเที่ยวต้องลดขั้นตอนด้านเอกสารรวมถึงเพิ่มเจ้าหน้าที่บริการให้เต็มทุกช่องช่วงชั่วโมงเร่งด่วนในระยะถัดไปขอให้รัฐบาลรีบจัดสรรงบประมาณในการก่อสร้างถนนเชื่อมต่อทางหลวงเลียบแนวชายแดนจากด่านสะเดาปัจจุบันถึงด่านสะเดาแห่งใหม่มีระยะทางประมาณสองกิโลเมตร โดยใช้งบประมาณทั้งสิ้นหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดล้านบาท ซึ่งทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาได้ของงบประมาณจากสำนักงบประมาณทุกปีแต่ปรากฏว่าสำนักงบประมาณตัดออกทุกปีปัญหาต่างๆเลยไม่รับการแก้ไขในขณะที่ถนนเชื่อมต่อทางหลวงหมายเลขสี่กับด่านสะเดาแห่งใหม่ของกรมทางหลวงก่อสร้างใกล้แล้วเสร็จแต่ถนนเชื่อมด่านยังไม่เปิดทำการทำให้การเปิดใช้งานด่านแห่งใหม่ยังทำไม่ได้ที่สำคัญที่สุดฝากถึงกรมศุลกากรกระทรวงการคลังและท่านนายกรัฐมนตรีซึ่งกำกับดูแลหน่วยงานราชการโดยตรงขอให้เร่งดำเนินการเปิดใช้ด่านสะเดาแห่งใหม่โดยเร็วที่สุดซึ่งใช้งบประมาณเกินกว่า สองพัน ล้านบาทในการก่อสร้างแต่ก็ไม่สามารถใช้ด่านศุลกากรสะเดาแห่งใหม่นี้ได้เลยขอให้บูรณาการการทำงานอย่างเร่งด่วนเพื่อเปิดด่านใหม่ให้ได้และมีการจัดตั้งสภาพัฒนาชายแดนไทยมาเลเซียเพื่อร่วมกันทำงานช่วยแก้ไขปัญหากับพี่น้องประชาชนเดินทางผ่านแดนโดยสะดวกรวดเร็วเพื่อสร้างความเชื่อมั่นและเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจในพื้นที่และในภาพรวมของประเทศด้วย มณีรัตน์รายงาน เกิดความฮือฮาที่ฟาร์มควายของนายชโลกรกองแก้วอายุห้าสิบแปดปีซึ่งเป็นเจ้าของควายเผือกอยู่บ้านสันดอนงามตำบลจำป่าหวายอำเภอเมืองจังหวัดพะเยา ที่เลี้ยงควายเผือกเพศผู้อายุกว่าสองปีไว้ในคอกและเป็นควายเผือกตัวเดียวที่เกิดจากพ่อพันธุ์แม่พันธุ์พื้นเมืองที่เป็นควายสีดำทั้งพ่อทั้งแม่ แต่ลูกเกิดมาเป็นควายขาวหรือควายเผือกซึ่งนับว่าแปลกเนื่องจากควายเผือกตัวนี้มีเขาสวยลักษณะรูปร่างสมส่วนขนนุ่มผิวเผือกและมีขนติดหนอกกดเป็นวงกลมอย่างสวยงามซึ่งมักจะไม่ค่อยพบเห็นกันมากนักและถือว่าหายาก นายชโนธรเจ้าของควายเผือกกล่าวว่าควายเผือกตัวนี้เกิดจากควายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไทยผสมพม่าซึ่งมีตัวสีดำทั้งพ่อทั้งแม่แต่เมื่อตกลูกออกมาลูกเกิดมาเป็นสีขาวหรือตัวเผือกปัจจุบันอายุสองปีกว่าเป็นเพศผู้มีการตั้งชื่อว่าเจ้าเผือกเป็นลูกควายที่เชื่องฉลาดแสนรู้เมื่อเรียกก็จะแสดงอาการตอบเคยมีคนมาขอซื้อแต่ไม่ขายและจะเลี้ยงไว้เองเพื่อเอาไว้เป็นพ่อพันธุ์ควายเผือกต่อไป ปณวิทย์อยู่ดีรายงาน แพทย์หญิงกันตินันท์มหาสุวีรชัยผู้อำนวยการโรงพยาบาลมุกดาหารพร้อมนายแพทย์ปิยพงษ์บำรุงรองผู้อำนวยการด้านบริหารการปฐมภูมิร่วมเปิดกิจกรรมวันการดูแลแบบประคับประคองสากลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีหลายภาคส่วนพร้อมทีมแพทย์พยาบาลและเจ้าหน้าที่เข้าร่วมการเสวนาในเรื่องการร่วมมือร่วมใจของชุมชนในการดูแลผู้ป่วยได้รับการดูแลแบบประคับประคองการดูแลแบบประคับประคองคือการดูแลที่มุ่งเน้นการเพิ่มคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยและครอบครัว โดยลดความทรมานทางด้านร่างกายจิตใจสังคมและจิตวิญญาณเป็นการรักษาที่ควบคู่ไปกับการรักษาโรคการรักษาแบบประคับประคองจะมีส่วนให้ผู้ป่วยเข้าใจตัวโรคเข้าใจการพยากรณ์ของโรคเข้าใจการรักษาและเข้าใจถึงผลประโยชน์ของแต่ละความเสี่ยงจากการรักษาช่วยให้ผู้ป่วยตัดสินใจในการรักษาได้ง่ายยิ่งขึ้น โดยการดูแลแบบประคับประคองจะคำนึงถึงความต้องการและความปรารถนาของผู้ป่วยร่วมด้วยเสมอโดยองค์การอนามัยโลกได้กำหนดให้วันเสาร์ที่สองของเดือนตุลาคมของทุกปีเป็นวันการดูแลแบบประคับประคองสากลโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อรณรงค์ให้ผู้คนทั่วโลกได้เห็นความสำคัญของการดูแลแบบประคับประคองเพิ่มโอกาสในการเข้าถึงบริการด้านการดูแลแบบประคับประคองและเพื่อสนับสนุนให้เกิดคุณภาพชีวิตที่ดีแก่ผู้ป่วยระยะท้ายซึ่งสอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขในการส่งเสริมคุณภาพชีวิตแก่ประชาชนทุกกลุ่มไป ไกลสมุทรนามโพไซรายงาน นายวิชัยบุญมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการรณรงค์ส่งเสริมการจัดทำประกันภัยพรบคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถการขับขี่อย่างปลอดภัยสวมหมวกนิรภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยมีนายรัชตะเกตบรรจงผู้อำนวยการสำนักงานคปภ.จังหวัดนครนายกพร้อมกับคณะให้การต้อนรับและกล่าวรายงานการดำเนินการตามโครงการดังกล่าวเพื่อกระตุ้นเตือนผู้ใช้รถใช้ถนนได้เห็นถึงความสำคัญของการทำประกันภัยพรบและมีความตระหนักในเรื่องความสำคัญของการทำประกันภัยทราบถึงบทบาทหน้าที่ของกองทุนทดแทนผู้ประสบภัยและการใช้สิทธิ์ขอรับค่าเสียหายเบื้องต้นจากทางกองทุนรวมทั้งรณรงค์ให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมขับขี่ปลอดภัยโดยได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมาก ภายในกิจกรรมมีพิธีปล่อยขบวนรถแห่การประกันภัยและการรณรงค์ขับขี่ปลอดภัยใส่หมวกนิรภัยจำนวน สามสิบ คันบูธกิจกรรมจากองค์กรเครือข่ายการเสวนาการทำประกันภัยพรบการขับขี่ปลอดภัยการสวมหมวกนิรภัยสำคัญอย่างไรด้วย สมบัติเนินใหม่รัชนนท์เนินใหม่รายงาน